นี่
สบายดีพี่น้องป้องไปบัสกูสุคนเนาะตอนนี้อยู่ในซ่องลาวใต้เอนเตอร์เทนเมนต์กับรายการกินอีหยัง
เนี่ย
มึงเป็นไผ ฮะ มึงชื่อหยัง
<laughs> สอนแซ่
ห่วยอยู่ชื่อมาอยู่ในคลิปกูได้แล้วไดฮู้จักซ่องลาวใต้เอนเตอร์เทนเมนต์บ่
บ่
โอ้โหเอออาถ้าเบิ่งมื้อนี้เอาสิมากินตำบักต้องแม่นบ่
โดย
ไอ้บ่าวสอนใจไอ้บ่าวเสียงดาแม่นบ่ กับข้าพเจ้าเนาะอันโจลาวใต้เนาะอ่ามื้อนี้เฮาตำบักต้องอยู่หลังบ้านแม่นบ่เอามาแต่หลังบ้านตัวเองแล้วก็นี่แหละบักต้องก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ไปซื้อ ปูปูนาอยู่ตลาดเห็นบ่เขาเจ้าขายไม้หนึ่งห้าพันกีบ ไอ้บ่าวเอ้ย <laughs> ไอ้บ่าวจิตการมือไอ้บ่าวสอนใจว่านั่น
มามาตีแกเอง
กินดิบตัวกินดิบเป็นว่ะ ปกติกะเคยหาบ่
อืม
เอา กินดิบกินยังไงกินให้ไอ้เบิ่งดูไอ้บ่เคยกินจักเทื่อ เออ
อืม เอาตัวนี้เมียน
เอาบ่กินอีกตัวนี้นะเลือกได้อีก
นี่ไปเลย
ให้มันไตอยู่นี่เป็นหยัง หักขามันออกว่ะอ่ะ ส่วนสิได้กินแต่ละเทื่อเนาะ
คือเปื่อนเลยวะ คือเปื่อนเนี่ย
เพื่อนก็อดเอาแหล้ว เอาสิลองชิมมันก่อนฝีมือตัวเองได้เลยเด้อ อืม สมได้ใจ ว้าวเลยแม่
เอาอย่างนี้
อันนี้อย่างภาษาบ้านตรง
กระปุ้น
อืม ภาษาไทย
โอ้โห
บ่ฮู้ว่ะ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นขนมจีน ตัวเฮียนห้องใดละตัวเฮียน
ปสาม
ปสามแล้วว่ะ
อืม
อายุจักปีละ
สิบ
สิบปีเฮียนปสาม เฮียนอยู่บ้านเขาหรือเปล่า
โดยเสียงดา
อืม มีผักขะแยงพี่น้อง ล่างมาแล้วเด้อแต่ว่าบ่ได้เอาหากออก
คือบ่กิน นี่คือบ่กินกระปู
ให้โซกินก่อนเนาะ บ่เคยกินบ่กล้าแล้ว
<laughs>
อย่าพักลงไว้ยังมันยาวเพราะ มันหลายเพราะ อืม ปลาทีเดียว อืมใส่อะไรกับปูกินให้เบิ่งได้ไหม
อืม
ป้าโธ่เอาให้กล้องเบิ่งได้ไหมเฮ็ดจังไดสอนให้ได้ไหมจังไดเอาแกะให้เบิ่งดู
อืม
ก่อนอื่นเบิ่งให้จังไดแกะแกะกระปูนี่นะ อืม แกะเอาให้เอากล้องเบิ่งแหน่เออแกะจังไดบางเทื่อเพิ่นบ่เคย แกะจังซี่เลยบ่
อืม
มันตายแล้วบ่นี่
อืมมันก็ตายแล้วตัว
อืมจังได
อาการออกก่อนเนาะ
หาขามันออกเอาให้กล้องเบิ่งแหน่เอากล้องเบิ่งอืม
มัน
จังได มันเป็นรสชาติจังไดรสชาติรีวิวให้ฟังได้ไหม
มันขมๆกระปูนะ
เอาคมแล้วจะให้กันกินจังไดแต่มันเข้ากันบ่กับอันนี้ เอา เดี๋ยวท่านผู้ชม บ่าวสอนใจมันเฮ็ดให้ อืม
อืม ไง
อืม แซ่บเนาะ คมๆดี อืม มันก็กระปุ้น อืม ปกติตำกินบ่อยบ่ ฮะ
บ่บ่อยอะ
อืม มื้อหน้า พากันไปหานี่เด้อพาไปหานี่เด้อ
อืม
หาเป็นอยู่ที่กระปูนี่นะ บ่
เออ ตัวใหญ่กว่านี้อีก
ได้ยินว่าอันเฮือนตัวนี้เฮ็ดขายมันบ่เอาจับจับจับมันแล่นเด้
อืม
ต้องได้พูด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 มันนะ
หักขามันออก
หาขามมันออกอ่ะ
นี่ขามันนะขาตัวไวๆมัน
เอา อืม ว้าดิบๆสดๆเลยพี่น้อง ก้ามมันก็ออกอ่ะ
เสียวออกเห็นอย่างกล้ามมันตัวแห่งมีสี
ว่า
ตัวใหญ่ปู้สี
อืม
คือกระปูแบบอยู่ไทยแหละ
ว่า
กล้ามมันนะ
อืม ต้องได้เอาอันเอาเอากระดองนี่ออกมันบ่
อืม
มาเถอะ อืมมีมันมันติดพร้อมบ่
มันไม่ไข่มันสิ
อันนี้นี่ทิ่มบ่
ฮะ
ทิ่มบ่
อ๋อปลาไม่นี่นะ
กินได้ป่ะ
อืม
โอ้ กินสกินก็ใช้ผักกะแยงเนาะ
อืม
ผักกะแยงกับ ซื้อมาจากตลาดคือกัน อืม เข้ากันเนาะ
จ้า
อืม อืม เซ็งแล้วบางโรงเรียนน่ะ
เซ็งแล้ว
ได้เฮียได
อืม
ฮ่า
อ่ะเจ้าก็ฮู้ติ ฮู้จีละไอ้เฮาได้ที่เท่าไหร่
สิไปจื้อ เอาว่ากับกล้องได้ไหมพุ่นน่ะปกระปู
เออที่สองเนาะที่สองเนาะ
ในโรงเรียนได้ที่สองพุ่นน่ะ
อืม
มึนๆแบบมึงนี่ได้ที่สองพุ่นน่ะ
เออเออของแท้เลย
โอ้ ของแท้เนาะมันกายอย่างเดียวเนาะ ได้ไหน เอาให้กล้องเบิ่งได้ไหมกิน ย่านแต่พุทธเขาเจ้ากินน้ำเว้ย
<laughs> บ่มาญาติ เนาะ
เอา จะได้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก่อน กระปูเด้
นี่ดิเออเอายืนให้กล้องให้เบิ่งแหน่ ปูอยู่นี่กันดิ้นดองแดงดองแดงอยู่
เดี๋ยว
อืมเอา ปาดทีโด
อืม
แซ่บบ่ ฝีมือไอ้ต่ำแซ่บบ่ หืม
เขาแซ่บเลย
ปลาแดกเนาะ คัก บ่ใช่อย่างไรนี่ มันตามเป็นนัวปลาแดก อืมมาต้องแซ่บดีเนาะ ส้มได้ใจ น้ำกับบ่เย็นนี่เอามึงเนี่ย
แซ่บ อืม
กาว่าเบิดบ่
เบิด
ตำเบิดหรือกระปูเบิด
ต่ำเลย
กระปูนี่เบิดบ่
เหลือครึ่ง
กระปูเอาอีกจักจักโต เบิกได้ไหนเอาตัวหนึ่งมันตกหันไปใช่ละ
จ้ะ
เอาถือว่าปล่อยมันซะตัวนั้น
อืม
มันอยากแลนหนี เอานี่จับเอานี่
มันตก
อืมระวังมันหนีบมือเด้อมึงบ่
นี่ เด้
จับจังไหนก็ได้เนาะ
คนโหด
อืม โอ้ย เอา โดนๆถ่ายคลิปเท่านึงพี่น้องแต่ว่าหลังจากนี้สิเอามาออกคลิปไอตลอดตี อี พี ต่อไปนี่สิพาไอเฮ็ดหยัง ฮะงมหอยวะ
อืมงมหอยงมปลา
สิพาหาหอย งมหาหอยหาปลาตัวหาเป็นอีก อืม ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์เนาะ ให้ ไอ้บ่าวสอนใจ พอได้มีเงินค่าเทอมไปโรงเรียนแมันบอก
เออ
อามาอย่างซี่นี่ก็ได้ให้เงินได้นี่นะก็ได้จ้างได้นี่นะ อืม แซ่บเลย
สุดยอด
เดี๋ยวจะมากินมักต้องแบบนี้ หวานแบบนี้ อืม หวานหวานมาไหนวะ อืม
หวานแบบลับตา
อื่นได้บ่
ยานขาคอ
อืม นี่แกนมัน เขามาขอทายกับ หน้าเขาเจ้า แถวบ้านเองบ่ยึดห้อมนี่ก็ไปเฮือนเจ้าบ่
อืม
อืม
นายอันหวาน
ภาษาไทยเอิ้นหยัง
อืม
ภาษาไทยเอิ้นว่าหมากหยัง
มาเนี่ย
บ่ฮู้คือกัน ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์แหน่เนาะ
มันก็บ่ฮู้
อืม หมากอิหยังวะ ภาษาไทย อืม
จังซี่แล้วนะ
อืม เอาปูใส่ปูใส่ละ กินระวังหนึ่งเนี่ย
อืม
เอาตัวนี้ไป เอา ไปใช้วัดละปู โอ้ย
มามา
เป็นแต่ย่านเนี่ยเอา ดึงออกเลยว่ะ
อืม
พ่อ
เก่งเลยบอกฮะ
พ่อแม่ตัวนี้เฮ็ดอาชีพหยัง ฮะ
โอ้น้ำเพิ่นแหละ
หาปูหาปลานี่ตี ขายเครื่องอยู่ตลาดวะ
อ๋อ ขายเครื่องหาหาเครื่องมาขาย
หา ปูในก็หาวะ
กลับไปซื้อนำเขา
ซื้อมันเขาคือกันบ่ได้หาเอง
อืม อ๋อ
ขายหยังอยู่ตลาดใด
ตลาดหัวขัว
อืม
ละ
อืม
มันสิแซ่บละ
ขอโทษ
ใส่ไหม
เอายืนในกล้องเบิ่งแน่ ยืนในกล้องเบิ่งก่อนเด้อ พุ่นน่ะพุ่นน่ะคำเดียวเลยติ
เด้อ
ปาโถหามเอ้ยปูเหียนำ นี่ <laughs>
อืม
ให้กินดิบบ่ได้
แซ่บ
ซักวัคซีนมา
อืม
อืม เผ็ดบ่ มะนาวเอาโอ้ยโทษโทษโทษ อืม กล้ามมันนี่อันตรายนี่ย่ำเบิดโตบ่ได้ป่ะ เป็นหยัง ฮะ
ขี่มัน ขี่มัน ปูไปละสองตัว
อืม แซ่บ ปีหน้าขึ้นป สี่ป่ะ
อืมแล้วมันยังไม่ได้เปิดโรงเรียน
ปสามคือเก่าสิ คันเฮียนปสามคือเก่าจะเป็นยังไง
ก็เรียนไป
เฮียนไป บ่จบกับยามันเถอะ
อืม
อืม บ่จบก็มาเฮ็ดคลิปเอาเนาะ เอาปิดคลิปแน่ ท้ายคลิปนี้ฝากกันทุกคนติดตามนะแม่
เออจะไหมถ่ายถ่ายคลิปนี่ฝากคนติดตามเลยเด้อ
อืม ถ้าว่ามีคนกดไลค์กดแชร์หลายๆนี่ สิเฮ็ดหยังกินต่อไป
กะ สิงมปลา
งมปลาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
อืม
กินดิบอีบ่ปลานี่ กินดิบได้บ่ บ่เคยอีก
บ่มีแต่ปิ้ง
ปิ้งว่ะ
อืม
อ่ะจังไดก็ฝากติดตาม ไอ้บ่าวสอนชัยเนาะกับสดติดตามช่องอันลาวใต้เอนเตอร์เทนเมนต์แหละเนาะเขาจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาอันนี้ก็เป็น อี พี แรก ของ ไอ้บ่าวสอนชัย แม่นบ่ไอ้บ่าวบ้านเชียงดา
อืม
จังไดก็ฝากติดตามพวกเขาในเด้อตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็สินั่งกินนี่จนเบิดหมดแหละ บรรยากาศก็โคตรได้เนาะ
อืม
มื้อหน้าก็มาหาปูหาปลาแถวนี้แหละช่วงนี้ก็เจ้ากำลังไถนาอยู่ยังมันดำเด้อแม่นบ่
เด้หาปูหาปลาอยู่เว้ย
อยู่พุ่นบ่
อืม
หาปูหาปลาอยู่ไส
อันคือว่า
อยู่ไสเอาย่างพาเพิ่นไปเบิ่งลูก
เด้
<coughs> ส่วนหลายปลาอยู่นี่มันได้ปลาอย่าง
ปลาดุก เด้ตอนนั้นปลาเรื่องนี้แหละ ป้านป้านน้ำเนี่ยแล้วก็สะน้ำออกแล้วค่อยงม ตายอยู่บ่อนไหน
อันนี้ก็แม่นวะนี่
อืม
โอ้
ฮะ
เอา อี พี หน้าเนาะ อี พี หน้าสิมาหาไปใส่
หา หาอยู่พูดน่ะอ่ะ
อ่า อี พี หน้าหาอยู่พุ่นบ่ ยังไงก็ฝากติดตามแม่นบ่
เลย
เอาบ๊ายบายนะ